ในโอกาสวาระเริ่มต้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ขอพุทธศาสนิกชนทุกท่าน น้อมอธิษฐานจิต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ด้วยการอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงโปรดมาบันดาลประทานจตุรพิธพรชัย ให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระบรมเดชานุภาพแผ่ไปไพศาลทั่วทิศานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ด้วยเหตุการณ์ต่างๆในปีที่ผ่านมา ท่านทั้งหลายก็ได้ประพฤติปฏิบัติดีด้วยกายวาจาใจ ตามกำลังสติปัญญาของตน สามารถดำรงตนให้อยู่รอดปลอดภัยมาได้ด้วยดี ทั้งยังประกอบกิจอันเป็นจิตอาสา อันเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น อันเป็นคุณูปการอเนกอนันต์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเรานั้นมีความเป็นปกติสุข อาตมาภาพ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดถึงคุณงามความดีทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมา จงรวมเป็นตบะเดชะพระวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ ขอให้มีความสุขสวัสดี โชคดีตลอดปี 2565